คิสซิคิสซิคาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ อาราบิกา โรบัสต้า อะไรดีนะมอคค่าสปริตอย่าคิดนาน หรือปาท่องโก๋ปากซอยบ้าน เฮ้ลาเต้ลาเต้ coffee coffee คาเฟอีน เฮ้เฮ้ ร่างกายต้องการคาเฟอีน คิสซิคิสซิคาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ อาราบิกา โรบัสต้า อะไรดีนะมอคค่าสปริตอย่าคิดนาน หรือปาท่องโก๋ปากซอยบ้าน เฮ้ลาเต้ลาเต้ coffee coffee คาเฟอีน เฮ้เฮ้ ร่างกายต้องการคาเฟอีน
ทางทางตรงวงกลมอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็เอ่อเขียนลายไปก็ได้
พอได้ประมาณสี่สามแก้วแล้วก็
แบงค์ นี่นะคะ สมมติเราทำแบบนี้ไป
กลมๆก่อน
กลมๆก็ได้ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วเดี๋ยวแบงค์กรีดให้เป็นหัวใจเนาะ จะใช้คาราเมลก็ได้ อ่าแบงค์อุ้ยโทษโทษ
แล้วก็นุ่นเขียนลาย
เอาเลยเขียนเลย ขีดให้เป็นหัวใจดูอะค่ะ ต่อกันเลยค่ะ ให้เชื่อมโยง เชื่อมโยงกันทั้งหมดก็ได้ค่ะ โยงมาเลยค่ะใช่ใช่ อ่าเนี่ยมันจะเป็นหัวใจได้ด้วยใช่ไหมคะ มันก็แล้วแต่ลายที่เราจะจะทำอะค่ะ
ได้สวยค่ะ
หรือเป็นแมงมุมอะไรก็ได้เนาะ